ต้นปีที่ผ่านมาหลายคนก็คงจะได้รับผลกระทบไปตามๆกัน พอเห็นบิลค่าไฟเปิดเข้ามาต้องร้องโอ้โหทำไมมันสูงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือ Regulator เขาจะมีการพิจารณากันว่าค่าไฟฟ้างวดใหม่ก็คืองวดเดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน เชื่อว่าทั้งที่อยู่อาศัยทั้งธุรกิจหรือแม้แต่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ต่างก็คงจะคาดหวังนะคะ หรือว่านั่งภาวนาเลยทีเดียวค่ะว่าค่าไฟฟ้าขออย่าให้แพงไปกว่านี้นะ ดีที่สุดก็คือขอให้ราคาถูกลงนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เป็นภาระที่สูงเหลือเกินค่ะ
แนวโน้มแบบที่ผมบอกว่า ไม่น่าเกินห้าหรอกมั้งเพราะมันแนวแนวโน้มอะไรต่างๆเนี่ย มันดีขึ้นระดับหนึ่งแต่แบบที่บอกว่ามันถึงมันจะดีขึ้นจากจากตัวเลขที่เราดูนะแต่มันก็ยังมี ความเสี่ยงในอนาคตอยู่นะเพราะว่าของพวกนี้มันก็ forecast ไม่ได้ว่า ราคามันลงมาแล้วมันจะกลับขึ้นไปสูงใหม่หรือเปล่า
ฟังอย่างนี้แล้วชักไม่แน่ใจนะคะว่าค่าไฟจะถูกลงหรือเปล่า ท่ามกลางการกระทุ้งจากสภาอุตสาหกรรมบอกว่าค่าไฟทุกกลุ่มควรจะลดลงมาเท่ากันที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย หลังจากที่หลายปัจจัยเริ่มคลี่คลายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทแข็งค่าขึ้น ค่าพลังงานก๊าซธรรมชาติเหลว ดีเซล น้ำมันเตาก็ถูกลง ก๊าซในอ่าวไทยก็จะผลิตได้มากขึ้นการประคับประคองการคืนหนี้กฟผ.ก็จำเป็นค่ะ ค่าต้นทุนเชื้อเพลิงที่ต้องจ่ายเนี่ยควรจ่ายในระยะเวลาที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้รัฐบาลโยกภาระค่าไฟแพงมาให้ภาคธุรกิจ แต่สุดท้ายคนที่รับภาระทั้งหมดก็กลายเป็นประชาชนทุกคนค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่ออุตสาหกรรมคือมันขึ้นมาสองงวดติดต่อกันอย่างรุนแรงไปครับตอนเดือนสิงหาช่วงกันยาเนี่ยขึ้นมา ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รอบหนึ่งแล้วขึ้นต้นปีอีกรอบหนึ่งเนี่ยสองรอบรวมกันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็มันสะท้อนไปในภาพของ ค่าสินค้าจะเห็นว่า เราจะเห็นข่าวว่ามีการปรับราคาสินค้าขึ้นมาตามลำดับนะครับแล้วแต่ว่าประเภทของสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงคือว่า ภาวะสินค้าที่ขึ้นตามต้นทุนที่เกิดขึ้นนะครับจะทำให้ ประชาชนเนี่ยรับภาระอยู่ดีถูกไหมครับ
ทุกฝ่ายทั้งรัฐและเอกชนก็มองตรงกันนะคะว่าปัญหาหลักที่ทำให้ค่าไฟแพงน่ะมาจากปริมาณก๊าซในอ่าวไทยที่มันหายไปจนต้องไปหาซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวราคาสูงจากต่างประเทศ อย่างกรณีแหล่งใหญ่แหล่งเอราวัณค่ะก๊าซหายไปช่วงเปลี่ยนมือระหว่างเจ้าของสัมปทานรายเก่าคือเชฟรอนกับรายใหม่คือปตทสผ.ผลิตได้ตอนนี้แค่ สองร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะในอีกสี่เดือนข้างหน้าถึงจะเพิ่มมาเป็นสองเท่าและกว่าจะผลิตได้ตามสัญญา แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ยก็ปาเข้าไปปีหน้าเดือนเมษายนค่ะ ในระหว่างนี้ก็มีตัวช่วยอยู่บ้างจากแหล่งใหญ่อีกแหล่งหนึ่งก็คือแหล่งบงกฎที่ราคาก๊าซกำลังจะถูกลงจากการหมดอายุสัมปทานเดิมค่ะ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของแหล่งก๊าซบงกชในอ่าวไทยนะคะก็มีการเปลี่ยนจากระบบสัมปทานเดิมซึ่งหมดอายุแล้วกลายมาเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตค่ะทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติบอกว่าราคาก๊าซที่ผลิตขึ้นมาได้เนี่ยจะมีราคาถูกลงถ้าประเมินกันแล้วเนี่ยจนถึงสิ้นปีจะทำให้ต้นทุนของก๊าซนะคะจากแหล่งนี้ลดลงไปได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทอะไรที่ทำให้กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมั่นใจไปฟังคำอธิบายจากอธิบดีค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ย เอ่อเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ราคาก๊าซเนี่ยจะมีการปรับลดลงนะฮะปรับลดลง จากที่เดิมขายอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อล้าน บี ที ยู จนถึง สามร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อล้าน บี ที ยู อะฮะ ก็จะปรับลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทโดยประมาณนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อล้าน บี ที ยู ซึ่ง ถ้าเราคำนวณตรงนี้นะฮะ กับปริมาณการผลิตที่ เจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาเริ่มต้นก็คือเที่ยงคืนวันนี้นะครับ จนถึง สิ้นธันวาเนี่ย น่าจะเกิดผลประหยัดให้กับประเทศ รวมมูลค่าประมาณ สองหมื่น ล้านบาท สองหมื่น ล้านล้านบาทก็จะเป็นต้นทุนด้านเชื้อเพลิง ที่จะ มาช่วย
ส่วนแหล่งก๊าซในอ่าวไทยแหล่งใหม่ต้องรออย่างน้อยๆก็ห้าปีนะคะถึงจะเอามาใช้ได้ครม.เพิ่งจะรับทราบผลเมื่อวานนี้ว่าแปลงสำรวจ จี หนึ่ง จี สาม ทับหกห้า เนี่ยปตท.สผ.เป็นผู้ชนะการประมูลได้สิทธิ์ไปส่วนแปลงสำรวจ จี สอง Chevron Offshore เป็นผู้ได้สิทธิ์การประมูล เป็นการประมูลที่สำเร็จครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีนะคะไม่มีทางอื่นนอกจากจะรอให้สองบริษัทนี้เขาลงทุนแล้วก็ไปค้นพบก๊าซแหล่งใหม่ในอ่าวไทยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้รับข่าวดีนะคะอย่างที่ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้มองในเบื้องต้นเอาไว้ว่ามีหลายปัจจัยที่น่าจะช่วยให้ค่าไฟฟ้าไม่ได้ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเงินที่หลายคนเนี่ยควักออกจากกระเป๋าเป็นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมานะคะและแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องระยะยาวถัดจากนี้ไปก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะคุณพันวดีคุณจิรชาตาคะเราจะต้องหาแหล่งพลังงานหรือว่าแหล่งที่จะมาผลิตไฟฟ้าที่เราสามารถควบคุมได้นะคะลดการพึ่งพาจากต่างประเทศเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเมื่อควบคุมไม่ได้ก็จะมีความผันผวนแล้วก็ต้องจ่ายแพงเหมือนที่เคยเป็นมานี่แหละค่ะอย่างเช่นแหล่งในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาก็มีความน่าสนใจนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศก็คงต้องฝากรัฐบาลหน้านะคะที่หลังเลือกตั้งก็คงจะต้องรับเรื่องนี้ไว้เป็นวาระแห่งชาติด้วยฝากพิจารณาไปด้วยนะคะ